ไปเที่ยวกุ้ยหลินยามเย็นกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้3TaoPaTiew หน่อยนะคะ จะไปขึ้นรถเมล์เจอชมรมสวเว้ย คิดถึงโบราณเลย เราจะมาส่องนะครับ เราจะนั่งรถเมล์สาย3จากถ้ำขุยอ ทำไมต้องเป็นขุยอวะ
ขุยอ้อมันเป็นต้นเหมือนแบบต้นเขาบอกว่าพอออกจากถ้ำมามันจะมีป่าต้นอ้ออะ
ทำไม อ๋อเหรอ
ที่ไว้เขาทำเป็นขลุ่ยอ่ะ
ไม่เห็นเลย เราไม่รู้ป่าต้นอ้อคือตรงไหน
เห็นแต่ของขายของ
เออ ใช่ คนละ2 หยวน แต่เราไม่มีเศษแบงค์4 คนก็8 หยวน เราก็เลยต้องให้เขา10 หยวน เพราะเขาไม่มีทอน เพราะคนขับอยู่ในช่องของเขา เราจะไปถนนคนเดินนะ เมืองกุ้ยหลิน นั่งรถเมล์ชมเมืองแล้วกันนะ สิ่งหนึ่งที่พบในจีนคือ มีการจับกลุ่มสมาคมเล่นคณิตศาสตร์กันจ้า บ้านเมืองเขาเล่นได้ไม่ต้องผิดกฎหมายเหมือนบ้านเราเลยเนาะ ก็มีห้างด้วยนะ
แล้ว
ลงหรอก็มีร้านนวดนะ ไม่รู้อ่านไม่ออก รู้แต่ว่า40 หยวนอะเลยมา จะไปถนนคนเดินแล้วเรามาเจออะไรคะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไม่ตรงนี้มันเป็น area ที่เขาเรียกว่าสองแม่น้ำสี่ lake มีที่อยู่ไกลกลางเมืองแค่แล้วก็ตัดที่เป็นสวนแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นแม่น้ำเหมือนกับเป็นคูเมืองนะ แล้วก็มี lake มีอะไรก็จัดเป็น
แล้วสองแม่น้ำคืออะไรแม่น้ำ
มันจะมีสองแม่น้ำไหลไหลมา
อ๋อ
แล้วมันก็จะมี lake อยู่สี่ lake
สองแม่น้ำสี่ทะเลสาบแห่งกุ้ยหลิน เป็นโครงการสร้างเมืองที่รายล้อมด้วยเนินเขาและสายน้ำ ข้อมูลที่หามาก็มีแต่ชื่อภาษาอังกฤษเช่นแม่น้ำ Peach Blossom River ซึ่งแปลเป็นไทยก็ว่าแม่น้ำดอกท้อหรือดอกพีช หรือทะเลสาบออสมันทัส เอาชื่อเหล่านี้ไปหาใน Google Map อะหาไม่เจอจ้า เลยลองใช้คำภาษาจีนไปค้นหา อ้าวกลับเจออ่ะไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน แม่น้ำ Peach Blossom มีชื่อภาษาจีนว่าเถาวาเจียง อยู่ตรงนี้นะ ถัดไปนี่ก็เป็นลี่เจียง จากที่เรานั่งรถเมล์จากถ้ำขุยอ้อมาเนี่ย เราจะเห็นสะพานแดง ซึ่งอันนี้คือตำแหน่งของทะเลสาบกุ้ยหู หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Osmanthus Lake จากแผนที่ถ้าเกิดถัดลงไปติดกันเนี่ยก็เป็นทะเลสาบหลงหู หรือบันยันเลค ถัดไปอีกก็เป็นทะเลสาบเชียงหูหรือ China Fir Lake ส่วนทะเลสาบมู่หลงหูนั่นอยู่ด้านบนเลยจ้า สำหรับพื้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีเรือออกไปชมความงามของแม่น้ำหรือสวนสาธารณะที่เป็นป่า อ้าวใครไปมาก็มาเล่าสู่กันฟังนะ กลับมาเที่ยวกันต่อ อ้าว แล้วอย่างนี้จะข้ามถนนไปได้ยังไงเนี่ย มีคำตอบจ้า อ้าว เห็นสะพานกระจก ลงไปเดินดูดีกว่า ไปเดินชมสวน ข้างสวนก็มีร้านขายของไอติมไหม สะพานกระจกนี้อยู่ริมทะเลสาบหลงหู เขาว่าเป็นสะพานแก้วแห่งแรกในจีนที่ทำด้วยคริสตัล ได้แต่ดูนะจ๊ะ เดินเข้าไปไม่ได้
กุ้ยหลินมีเรืออย่างนี้ล่องนะ
เราไปดูภาพบรรยากาศตอนค่ำแสงไฟ ที่เรามาเก็บภาพให้หลังจากที่เราไปเที่ยวนาคาดบันไดแล้ว
การสลับสีแสงไฟไป เรื่อยๆอ่ะไปจุดต่อไปลอดทางเดินเขาทำเป็นสลักลวดลายไอ้สะพานน้ำเนี่ยนะ ก็เนี่ยก็มีลวดลายที่สลัก และนี่ก็ภาพสะท้อนในน้ำ เนี่ยชอบติดไฟ นี่เจอแล้วจ้ะที่เราจะมาดู เจดีย์ทองเจดีย์เงินตอนกลางคืน มีเรือล่องแม่น้ำเที่ยวชม
ตอนหน้าจะพาไปสำรวจถนนคนเดิน2ที่ และก็ห้างวอลมาร์ทในกุ้ยหลิน